สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราก็มาที่ ศูนย์บูชาพระเครื่องเมืองสุรินทร์นะคะ อยู่สวนรักนะคะเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศ ตลาดพระเครื่องวันนี้ มีบูชา มายังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ วันนี้ตลาดพระเครื่องคึกคักมากเลยนะคะเพื่อนก็ทุกๆวันจันทร์นะคะ ก็จะมีนัดทุกๆวันจันทร์นะคะ ก็มี คนมาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนสี่ นะคะ นู่นนะคะ ก็มามีบูชากันนะคะ ถ้าสนใจก็มานะคะ ศูนย์บูชาพระเครื่องสุรินทร์ก็อยู่สวนรักนะคะ สวน แยกที่ว่าการอำเภอนะคะ นี่นะคะ จุดบูชาพระเครื่องสุรินทร์ของเราที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> นี่นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็ <laughs> วันนี้มีดังๆมาใช่ไหม
วันนี้วันนี้คือคืนครับ
ค่ะคือคืนนะคะ วันนี้คือคืนเลยต้องแวะเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่แวะไม่ได้นะคะ วันนี้ก็คือคืนมากเลย ตลาด บูชาศูนย์รวมพระเครื่องของเรานะคะ ทางสมาคมพระเครื่องพระบูชาสาขาจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อน ก็อยู่ตรงสวนรักนะคะ ก็มากันได้เลยนะคะเพื่อน ค่ะก็ดูนะคะ หลั่งไหลกันมามากเลยนะคะ อันนี้นะคะ ก็มาอยู่มุมนี้นะคะ ตรงร้านจุดนี้ของพี่ อยู่ล็อกตรงกลางนะคะ ค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของพี่เขาก็จะมีพี่ผู้หญิงนั่งด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็พี่หล่อๆอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> นะคะนี่เดี๋ยวเราดูนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ เข้ามาได้นะคะล็อกกลางนะคะเพื่อนลงคลิปเดียว นี่นะ สนใจรุ่นไหนเอ่ยมีให้หมดเลยนะเพื่อน อันนี้ พระปางปางลีลาใช่ไหมคะ นี่ปางลีลา เนื้อนิ้วนิ้วดำอ่ะ มีตะกรุดก็มีนะคะ อันนี้ปลุกเสกมาเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้ามีงานทุก ถ้ามีที่ปลุกเสกนะคะ ชมรมพระเครื่องก็ ก็จะเข้าไปร่วมเลยนะคะ เหมือนในวัดบุรพารามตอนพักติ่งก็ชมรมพระเครื่องสุรินทร์ก็ไป ขายโอเคค่ะก็จะมารับรองได้นะคะก็ปลุกเสกมาเรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนสิเดี๋ยวเราไปดูกันฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ มีตั้งแต่องค์เล็กๆเลยนะเพื่อน สวยนะคะ อันนี้จะเป็น มีตั้งเป็นเหรียญนะคะให้ชมนะเพื่อน
รวยยังไม่เอาเลยละจบ ใครจะซื้อนะ รวยยังไม่เอาเลย ใช่ครับ เอาหลวงพ่อรวยอยู่แล้ว ให้ลูกศิษย์รวยบ้าง หลวงพ่อรวยอ่ะผมไม่รวยอ่ะ
ดูได้ไหมคะดูด้วยได้ไหมคะ
ดูได้ครับ แผงเล็กๆครับ
แผงเล็กๆไม่เป็นไรค่ะแผงเล็กไม่เป็นไรแต่น่าสนใจก็พอ นี่นะคะมาจากช่องตะวันรัศมีนะคะ ก็อยู่มาเลือกได้นะคะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมพระเครื่องของเรานะคะเมืองสุรินทร์เลยนะคะ วันนี้คึกคักมากเลยนะคะนอน มาเยอะมาก สวยไหมคะ มีตั้งแต่รุ่นเก่าแก่เลยนะคะใหม่ก็มีนะคะ เอฟ ซี เนี่ยสนใจกันไหมเอ่ยนะคะ ก็สำหรับสายมูนะก็ มาได้เลยนะคะ เราไปดูมุมโน้นดีกว่า เขามุงอะไรกัน
คนหนึ่งก็พันกว่าขายไม่ได้
ขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะ ป้าอยู่ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ อันนี้ อยู่ในสุรินทร์เราไหม มาจากที่ไหนคะ
มาจากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเหรอคะ วัดหลวงปู่สวงเหรอ หลวงปู่สวงอันนี้มาจากศรีสะเกษมาทั่วทิศเลยตัวนี่
ค่ะ
ค่ะ สวยนะคะเพื่อน เป็นผู้หญิง
ค่าชั่วโมงก็สองร้อยนะสวนรัก
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้อะไรคะ เนี่ย
เป็นเป็นลูกแก้ว
แก้ว อืม มันมีพระปิดตาด้วย เราสนใจพระมาจากศรีสะเกษ ของอะไรนะ วัดสระกำแพงใหญ่มีไหมพระที่สร้างจากวัดสระกำแพงใหญ่มีไหมคะ หลวงปู่เครื่อง ไม่มี มันถามไปซะนู่นอย่างกับเซียนพระเลยนะคะเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นพระทางอื่นผสมผสานไปด้วย
ฮะ
เป็นพระทางจังหวัดอื่นผสมผสานด้วยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะก็ต้องมีมาจากที่อื่นด้วยเนาะ ค่ะขอบคุณมากนะคะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำไมอันนี้ละคะ
อันนี้อ๋อ
เนี่ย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 
เออเป็นเป็นแร่กายสิทธิ์ค่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อเพิ่งเห็นนะคะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกกุมารอะไรคะ
อันไหนคะคุณพี่
อ่า
อันนี้เป็นเป็นไอ้นี่ค่ะเป็นหนุมาน
อ๋อหนุมาน ก็ เนี่ยคนคนไม่รู้เรื่องพระเขาก็จะ เขาก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะถ้าสนใจมาเลยนะแม่ตีมาเลยที่ตลาด พระเครื่องของเรานะ ขอบคุณนะคะ จะมีหลายร้านเลยนะฝั่งโน้นนะคะ แล้วเรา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 จะหา
สวัสดีป้า
สวัสดีค่ะ
ป้าอยู่จอมพระหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ให้ เห็นคลิปว่าไปสมัครร้องเพลงกับคนกรุงเทพหรือเปล่า
ค่ะเอาเพลงไปนำเสนอเขาค่ะใช่ค่ะใช่
คนคน คนละ คนละคนคนละคนหรือเปล่า
คนเดียวกันค่ะ
ผมเออผมดูคลิปเมื่อเช้าอ่ะ
นะคะ
โอ้เสียงดีมากเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะหนูเป็น คนเขียนเพลงค่ะก็ร้องเพลงด้วยเขียนเพลงด้วยค่ะแต่เพราะอายุเรามันเยอะแล้วเราก็จะปรับ
ครับ ใช่ใช่ ก็ก็เกือบหกสิบแล้ว
ค่ะเกือบหกสิบแล้วค่ะห้าสิบแปด
ห้าแปดน้องผมก็ว่าผมหกสิบเจ็ด
ค่ะค่ะอ๋อเป็น ฝากกดคอมเมนต์ด้วยนะลุงว่าผ่านไหมเผื่อได้
ผมไม่เป็นเลยที่ผมดูคลิปผมก็ดูเฉยๆว่า
อ๋อ มอ
เอ๊ะเห็นไปสมัครไอ้ไปคนกรุงเทพอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยก็เลยว่าคนละคนคนเดียวกันหรือเปล่า
คนเดียวกันค่ะคนเดียวกัน
เออ
<laughs>
ดีแล้วดีแล้วที่ที่รู้จัก
ขอบคุณค่ะ
ผมไม่เป็น
ก็เรา
มันยอดวิวมันเจ็ดแปดเจ็ดแปดแสนวิวแล้วเนี่ย กี่กี่ล้านวิวแล้วกี่กี่วิวแล้วเนี่ย เราไม่ได้เบียดเบียนใคร
ก็เจอแฟนคลับนะคะ
ครับครับครับเห็นอยู่เมื่อเช้าเห็นอยู่
<laughs> ขอบคุณค่ะ นะคะเพื่อนก็ เยอะเลยนะคะสนใจก็มาได้เลยตลาดชมรมพระเครื่องสุรินทร์นะคะศูนย์รวมพระเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ
เราได้สัมภาษณ์ดารา คนกรุงเทพมัน มันมันพูดเก่งอ่ะ
ดูนะคะตลาดพระเครื่องของเราคนเยอะแยะมากเลยนะคะวันนี้วันจันทร์นะคะก็ก็จะมีนัดทุกวันจันทร์นะคะเพื่อนแล้วก็วันที่สิบสามก็จะมีศูนย์รวมพระเครื่องมาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ ก็ให้ได้เลือกกันนะคะ สนใจ ทักได้เลยนะคะมาเลยได้เลยนะคะเพื่อน รุ่นไหนรุ่นไหนก็มีตั้งแต่เก่าๆนะคะนี่ เยอะเลย เราถ่ายให้อยู่บรรยากาศกันนะคะ วันนี้นะคะที่ทางสมาคมพระเครื่องสุรินทร์ของเรานะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะพาพามาเดินชมชมรมพระเครื่องเมืองสุรินทร์ของเราในวันนี้นะคะ ต้อง เราก็หวังว่าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองปกปักรักษาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ให้มีความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ